พระอาจารย์เปลี่ยนตอบปัญหาธรรมะ พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวก บ้านปง ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ คำถาม ถ้าทำความดีเพราะกลัวบาป เพราะหวังผล จะได้บุญหรือไม่ หรือได้มากน้อยเพียงไร คำตอบ ความดีนั้นมีแต่บุญอย่างเดียว ซึ่งจะนำมาแต่ความสุข ทำตามกำลังที่เราจะทำได้ ถ้าเราทำบุญทางด้านวัตถุ เราก็จะได้แค่วัตถุที่จะทำให้เรามีความสุขมาบ้าง ถ้าเรารักษาศีล เป็นผู้มีศีล ก็จะได้ความสุขมากขึ้น เมื่อเรารักษาศีลแล้ว ก็นั่งสมาธิ ถ้าเราสามารถทำจิตใจให้สงบ เราก็จะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นไปตามขั้นตอน เมื่อจิตใจเราสงบดีแล้ว เราก็จะรู้ว่าอะไรเป็นบุญ อะไรเป็นบาป สิ่งใดควรทำ หรือสิ่งใดไม่ควรทำ สิ่งใดควรพูด หรือสิ่งใดไม่ควรพูด สิ่งใดควรคิด หรือสิ่งใดไม่ควรคิด จะเป็นการละกิเลส ละได้มากเท่าไหร่ ก็ได้บุญมากเท่านั้น ยิ่งจะมีความสุขมากขึ้นไปด้วย บุญนั้นไม่สามารถจะเอาเครื่องอะไรมาวัดมาชั่งได้ บางบุคคลไปทำบุญแล้ว มีความปลื้มปิติยินดีจนน้ำตาไหล ใจมีความสุขจนร่างกายสะเทือน ใจก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีน้ำหนักเท่าไหร่ บอกไม่ได้ เป็นเรื่องของตนเองที่จะรับรู้ได้ว่าใจมีความสุขแค่ไหน สบายแค่ไหน เพราะบุญมันอยู่ที่ใจ บุญคือความสุข เราจะรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้าเราทำได้ปฏิบัติได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า คนประพฤติธรรมย่อมได้รับความสุขตามสมควรแก่ผู้ปฏิบัติในธรรมนั้นๆ คำถาม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท หมายความว่าอย่างไร คำตอบ พระพุทธเจ้าท่านสอนพวกเราไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทในชีวิตของเรา แม้เราจะหนุ่มน้อยก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างหรือธรรมะทั้งหลาย รวบรวมลงไปในความไม่ประมาท ก็คือเมื่อคนไม่ประมาทในชีวิตของตน ไม่ประมาทในวัยของตนเอง บุคคลนั้นย่อมปฏิบัติคุณงามความดีได้อย่างเต็มที่ คือไม่ประมาทในชีวิตของเรา ว่าชีวิตของเราจะอยู่ไปจนถึงเฒ่าถึงแก่ชราเท่านั้นเท่านี้ปี ไม่ได้คิดอย่างนี้ เขาเรียกว่าไม่ประมาทในวัย เมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไม่มัวเมาลุ่มหลงในความเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ เพราะระลึกมรณานุสติความตายอยู่ แม้จะเป็นกลางคน 30-40 ปี ก็ไม่หลงมัวเมาว่าตนเองยังแข็งแรง จะมีอายุยืนยาวไป ถ้าเราแก่กว่านั้น ก็ไม่หลงมัวเมาว่าเราแก่ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ ก็ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิ ไม่ต้องกลัว ไม่มัวเมาลุ่มหลงในโรค ถึงแม้จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่จะทำความดีอยู่ตลอด แสดงว่าบุคคลนั้นมีความเพียรอยู่ทั้งการปฏิบัติ ร่างกาย ทั้งการพูด ทั้งการคิดอ่าน ทำไปในทางที่ดีตลอด เรียกว่ารวบรวมลงในความไม่ประมาท บุคคลนั้นย่อมเห็นธรรมะ เห็นของจริง ย่อมบรรลุธรรมได้ ก็เพราะความไม่ประมาทนั่นเอง การตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ก็คือตั้งอยู่ในความดีตลอด ไม่ได้คิดที่จะทำความชั่ว คนนั้นแหละจะเจริญที่สุด แม้จะเป็นญาติโยมหรือเป็นพระก็ตาม องค์ไหนไม่ประมาท องค์นั้นแหละจะบรรลุธรรมก่อนเพื่อน ของทั้งหลายจึงรวบรวมลงมาในความไม่ประมาทหมด คนจะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะความไม่ประมาท คำถาม ถ้าโกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจจะผิดศีลหรือไม่ คำตอบ การโกหกของพวกเราเพื่อให้คนอื่นสบายใจ อย่างคนเขาเป็นโรคนั้น แต่โกหกเขาไปว่าเป็นโรคนี้ เพื่อจะรักษาจิตใจเขาไว้ให้ได้ปฏิบัติ หรือว่าโกหกลูก โกหกน้อง ที่จะเข้าไปในบ้าน เพื่อเอาสตางค์ หรือจะไปเล่นอะไรก็ตาม ว่ามีแมวอยู่ในนั้น หรือมีตุ๊กแกอยู่ในนั้น เดี๋ยวมาเล่นงานเอานะ แต่แท้ที่จริงมันไม่มีอะไรอยู่ในนั้น อันนี้เป็นการโกหกเพื่อความดี มันไม่ได้ถึงกับผิดศีล เพราะอยากให้เขาดี คำตอบ ทีนี้สำหรับพระ พระพุทธเจ้าท่านสอนวิธีหลีกเลี่ยงเรื่องอย่างนี้ สมมุติว่ามีพวกเพชฌฆาตเขาจูงโคจะไปฆ่า เชือกที่จูงโคหลุดมือ โควิ่งผ่านหน้าพระไป แต่พระนั้นยืนอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง เพชฌฆาตก็ไล่ตามไป พระนั้นหัดให้ฉลาดก็ต้องก้าวขาออกไปยืนอยู่ที่อื่น เมื่อก้าวขาจากที่เดิมแล้วไปยืนอยู่ที่อื่น พอเพชฌฆาตผ่านมาแล้วถามว่า ท่านยืนอยู่ที่นี่ ท่านเห็นโควิ่งมาที่นี่บ้างไหม พระก็จะตอบได้ว่า อาตมายืนอยู่ที่นี่ อาตมาไม่เห็น นี่คือวิธีหลีกเลี่ยง ถ้ายืนอยู่ที่เก่าไม่พ้นมุสาวาท เนื่องจากเราเคลื่อนที่ออกมายืนที่อื่น ไม่เห็นแล้ว เพราะโคมันวิ่งไปแล้ว ก็เลยไม่เป็นมุสาวาท ที่เรายืนอยู่ที่ใหม่ มันไม่มีโควิ่งมาอีก ถ้าพูดถึงขั้นลึกๆขั้นละเอียดของศีลที่เป็นอธิศีล มันก็น่าจะมีส่วนที่ผิดศีล มันเห็นอยู่ แต่มาไม่เห็นตอนที่เราเคลื่อนที่แล้ว มันก็เลยไม่ผิดตรงนี้เอง ถ้ายืนอยู่ที่เก่า พ้นจากผิดศีลไม่ได้แน่นอน บัดนี้บุคคลที่จะเอาเงินไปฝากธนาคาร เหมือนที่อยู่ในธนาคารทุกวันนี้ เขาโกหกหมดนั่นแหละ ถ้าเขาไปฝากเงินแล้ว เขาไม่มาบอกคนอื่นหรอก ก็จะฝากสมุดใครสมุดมัน ก็ดูซิ พี่กับน้องไม่บอกกันแน่ ถ้าหากคนไหนทำงานธนาคาร ไปบอกว่า ลูกค้าคนนี้มีเงินเท่านั้นล้าน เท่านี้ล้าน เท่านี้หมื่น เขาไล่ออกทันทีเลย ไม่ให้อยู่หรอก ถ้าเห็นว่าใครมีมากมีน้อย เขาก็เฉยๆ ก็จะอยู่ทำงานธนาคารได้ นั่นแหละ คือเขาปิดความลับ เพื่อไม่ให้เสียหาย ถ้าเราไปเปิดไปพูดว่า คนนี้เบิกเงินไป300,000 ถือใส่ถุงกระดาษไป เขาพูดความจริง คนที่เบิกเงินไปก็เสียหาย อาจจะถูกเขาปล้นเขาจี้ หรือเขาฆ่าตายได้ ก็เพราะว่าเราพูดความจริง มันไม่เสียเรา แต่มันไปเสียกับบุคคลอื่น เขาเรียกว่าพูดไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่เหมาะสมที่จะพูด แต่เราไปพูด มันก็เกิดความเสียหายขึ้น ท่านจึงรักษาตรงนี้ไว้เพื่อคนอื่น คำถาม การกรวดน้ำโดยไม่แบ่งบุญให้ตัวเองส่วนหนึ่ง แล้วเราจะได้บุญที่ทำหรือไม่ คำตอบ เมื่อเราทำบุญแล้ว เวลาพระให้พร เราก็กรวดน้ำให้แก่คนอื่น เราจะได้บุญไหม เพราะไม่ได้กรวดน้ำให้ตนเอง เราจะไปกรวดน้ำให้ตนเองทำไม เพราะตนเองเป็นคนทำอยู่แล้ว มันสุขใจอยู่แล้ว มีความสุขแล้วจึงแบ่งให้คนอื่น เหมือนเรามีสตางค์นี่แหละ เรามีแล้วจึงแบ่งให้คนอื่นได้ ไม่มีหรอกที่นั่งอยู่ในที่นี้ที่จะแบ่งให้เขาหมด หรือจะควักสตางค์ให้เขาหมด จนตนเองไม่มีสักสตางค์ มันต้องมีเงินเหลืออยู่ แต่ให้แล้วมันมีความสุข บัดนี้ตนเองมีความสุข นั่นแหละเขาเรียกว่าบุญ อุทิศให้คนอื่นอยู่ แต่ใจของเรามีความสุข ถ้าเราเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ มีอาหารการกินหรือขนม แล้วแบ่งให้เพื่อนกินกันทุกคน เมื่อเพื่อนกินอิ่มกันทุกคน เราก็มีความสุข คำตอบ ความสุขใจก็คือบุญ พวกฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องตรงนี้แหละ เนื่องจากไม่มีใครสอนให้เขารู้จักทำบุญ เวลาไปกินข้าวด้วยกัน ก็ต้องจ่ายใครจ่ายมัน ไม่มีการเลี้ยงกัน ถึงแม้จะเป็นพี่กันน้องกันก็ตาม ไม่เหมือนคนไทยที่ออกเงินเลี้ยงแทนกันได้ นั่นแหละ เมื่อเราแบ่งปันให้แก่คนอื่น ตนเองก็มีความสุขอยู่แล้ว ทำไมจึงว่าไม่เมตตาเจ้าของเล่า ตนเองมีความสุข นั่นแหละ คือตัวบุญแท้ๆ บุญคือความสุขใจ มันก็ได้บุญอยู่ดี การที่เราจะเมตตาตน ก็คือสร้างความดีให้เกิดขึ้นแก่ตน เขาเรียกว่าเมตตาตน ถ้าเราไม่มีแล้ว เราจะเอาอะไรไปให้เขา เราไหว้พระสวดมนต์ภาวนาก็เป็นบุญ มีวัตถุก็เป็นบุญ จึงจะให้เขาได้ เราไม่มีอะไร เราจะเอาอะไรไปให้เขา เราต้องมีความดีสิ จึงเอาไปให้เขาได้ เขาจึงมีความสุข เหมือนเพื่อนไม่ดี เราใช้ปากเราสอนว่า อย่าไปทำนะ อันนี้มันไม่ดี พอเพื่อนหยุดทำเท่านั้น ตนเองก็มีความสุขแล้ว เนื่องจากเราเป็นคนสอนเขา เขาจึงหยุดทำความชั่ว เราไม่ต้องการสิ่งตอบแทน แต่เรามีความสุขที่เพื่อนกำลังจะดื่มเหล้า เราไปเตือนว่า อย่าดื่มนะ เดี๋ยวมันจะเมา พอเขาหยุดเท่านั้น เราก็ดีใจแล้ว เพราะว่าเพื่อนของเราไม่ทำความชั่ว ไม่ผิดศีล